เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้เราจะมาลองสูตรที่น่าเล่นสูตรหนึ่งเลยครับ ก็เป็นสูตรยักษ์แม่มดปาหินครับ ก็ในสูตรนี้ทหารที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นยักษ์หรืออาจจะเป็นซุปเปอร์ยักษ์ก็ได้ครับ จากนั้นก็จะมีแม่มดปาหินแล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดครับ น้ำยาที่ผมเลือกมาหลักๆ ก็จะเป็นยาคลั่งยากระโดดแล้วก็ยาแช่แข็งครับ ส่วนยาที่เหลือเพื่อนๆอาจจะเป็นยาคลั่งอีกขวดยาฮิลหรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาแผ่นดินไหวก็ได้ครับ แล้วส่วนทหาร clan ผมก็จะใช้เป็น Barbarian ขวานเยติครับ หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นยักษ์ เปก้าหรือว่า Ice Golem ก็ได้ครับ น้ำยา clan ผมก็จะใช้เป็นยาคลั่งกับยาพิษครับ หรือถ้าเพื่อนๆพกยาพิษมาอยู่แล้ว เพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนจากยาพิษ ตรงนี้เป็นยาแช่แข็งก็ได้ครับ ส่วนเครื่องจักรการรบผมก็จะพกไป2แบบครับ คือรถเจาะกำแพงกับรถท่อนซุงครับ ก็ในกรณีที่เราเจอบ้านอยู่ตรงกลางครับ แล้วเราคาดว่าจะเจาะเข้าไปตรงๆได้ถึง ผมก็จะเลือกใช้เป็นรถเจาะกำแพงครับ แต่หากเราเจอบ้านที่มันไว้ริมๆครับ หรือว่าไว้แยกกับปืนหัวนกครับ ผมก็จะใช้รถท่อนซุงครับ เพื่อแหวกทางเข้าไปก่อนครับ ก็ใช้รถท่อนซุงทลายกำแพงเข้าไปให้ทหารเรามุ่งหน้าตรงไปที่บ้านได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสูตรนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่าสูตรนี้มันจะเจ๋งสักแค่ไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าทางปืนหัวนกก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะตัดทางซ้ายขวาครับ ครับก็เริ่มจากใช้ระเบิดเปิดฐานตรงนี้ครับ ตรงกลางเลย แล้วก็ยักษ์กับแม่มดครับ ตัดทางซ้ายขวาเลยครับนี่ครับจากนั้นเริ่มส่งยักษ์ทั้งหมดลงไปครับ ตามด้วยแม่มดที่เหลือ แล้วก็ปาหินครับ ส่งไปเลย รถเจาะกำแพงครับ King Queen Warden ส่งไปครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ ก็ใช้น้ำยาข้างช่วยเร่งครับทหารแค่แม่มดเริ่มออกมาครับ ก็ใช้ยาพิษลงไปช่วยครับ ใช้ skill คัมภีร์อมตะครับ ให้ทหารเข้าไปให้ถึงบ้านครับ เดี๋ยวมันจะตายก่อน ถึงบ้านแล้วครับ ก็ Ice Golem ก็ช่วยแช่บ้านครับ แล้วก็ ทหารเราก็จัดการบ้านแตกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ส่ง Royal Champion มาเก็บ รอบนอกที่เหลือครับ ทหารเราตอนนี้ประกบ2ฝั่งเลยครับ จะมีเพียงแต่ เสาลาวาหลายเส้นที่มันจะ เป็นอุปสรรคกับเราครับ ก็คงต้องหวังพึ่ง Royal Champion มาช่วยเก็บครับ ก็เหลือป้อมไม่มากแล้วครับ โอเคครับ เราจัดการเสาลาวาหลายเส้นไปได้แล้ว ป้อมพอมดกับ ป้อมธนูก็พังไปแล้วครับ รวมถึงป้อมปืนใหญ่ด้วย ทีนี้ก็ หมดแล้วครับ เหลือไม่กี่อย่าง เหลือปราสาทแค่อย่างเดียวแล้วครับ เรียบร้อยครับ จัดการไปได้แล้วครับ 100% 3 ดาว ก็เดี๋ยวเราจะเข้าจากทางด้านล่างนะครับ ไล่ตั้งแต่ปืนหัวนกขึ้นไปเลย เราจะใช้รถท่อนซุงเปิดทางไปถึงบ้านเลยครับ ผมก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางซ้ายขวาครับ เพื่อเวลาส่งยักษ์มันเราจะได้กระจายครับ ผมก็ส่งยักษ์ลงไป แล้วก็รถท่อนซุงครับ เพื่อ เคลียร์ทางให้ตัวบ้านครับ แล้วก็ตามด้วยแม่มด แล้วก็ปาหิน แล้วก็ส่งฮีโร่คิงควีนวอร์เดนครับ เดี๋ยวมันก็ตามทหารเราเข้าไปเอง ทหารแคร์มาครับ เป็นบอลลูนครับ ผมก็ส่งยาพิษลงไปเลย บอลลูน มันก็มารวมกันที่ยาพิษครับ ตรงนี้ผมก็เปิดทางได้แล้วครับ บอลลูนก็ร่วงไปหมดเรียบร้อย ทหารเราก็มาจัดการปืนหัวนกเลยครับ พังไปแล้วครับปืนหัวนก มาดูข้างนอกครับ ข้างนอกมีคิงอยู่ครับ คิงก็กำลังเคลียร์อยู่ เคลียร์สิ่งก่อสร้างด้านนอกครับ ตรงนี้เราใช้ยาแช่ไปก่อนครับ พยายามทำให้ทหารไปถึงบ้านให้ได้ครับ เราเปิดทางไปแล้ว ใช้ยาแผ่นดินไหวช่วยเปิดทางอีกครับ แล้วก็ยาแช่ด้วย เดี๋ยวมันจะจัดการทหารเราหมดก่อน ใช้ยาข้างเร่งไปครับ ให้ทหารเราไปถึงบ้านไวๆ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ โอ้โห บ้านแตกไปเรียบร้อยครับ เหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วครับ ด้านนอกเราก็มี โอ้เราปะทะคิงของศัตรูครับ คิงของเขาก็ตายไปแล้ว มาดูที่ตรงนี้ครับ วีเราก็กำลัง เก็บป้อมอยู่ครับ โอ้โห เราเสียยูนิคอร์นไปแล้วครับ จังหวะนี้วีเราก็หายตัวเพื่อเอาตัวรอดครับ ตรงนี้เรายอดแชมเปี้ยนก็มาถึงนะครับกำลังมาช่วยควีน เหลือแต่ ป้อม3ป้อมนะครับ ป้อมพอมดก็พังไปแล้วครับ ควีเราโดนเสาลาวาแช่จนตายครับ Royal Champion ใช้กิวปาโลครับโอ้โหปะทะกับเสาลาวาครับเกือบไม่รอดครับมาช้ากว่านี้นิดเดียวตายแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ เราก็ตีได้ 100% 3 ดาวในตานี้ครับ ตานี้เดี๋ยวผมจะทำการเข้าจากด้านบนครับเราจะทะลุจากบนลงล่างไปเลยเข้าไปที่บ้าน ก็ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับสองข้างเลย แล้วก็ตามด้วยยักษ์ครับ แล้วก็แม่มด จากนั้นก็เครื่องจักรการรบครับผมเลือกใช้เป็นรถท่อนสูงแล้วผมตามด้วยปาหินแล้วก็ลงฮีโร่ครับ King Queen Warden นั่นแหละครับทหารเราเข้าไปแล้วครับ ใช้ skill อมตะครับ ตรงนี้รถท่อนสูงก็เริ่มเคลียร์กำแพงไปได้แล้วครับทางนี้ทหารก็เข้ามาทางฝั่งขวานี้ก็ใช้ยาข้างเร่งไปครับ ตรงนี้ก็แช่พวกป้องไปก่อนครับเดี๋ยวทหารตรงนี้เราจะตายกันหมด ทหารแคนออกมาครับเป็น super minion ครับก็ลงยาพิษ ลงไปเลยครับ เปิดทางเลยครับใช้ยาพิษไหว แล้วก็ยาแช่ครับเดี๋ยวทหารเราตายหมดใช้ยาข้างเร่งไปครับให้ทหารมันไปถึงบ้านเร็วๆ ผมดูท่าจะไม่ดีแล้วใช้ Royal Champion เข้าไปเก็บบ้านดีกว่าครับ ตรงนี้ Queen ก็มาถึงปืนของนกครับกำลังยิงอยู่ ใช้ยาแช่แช่ที่บ้านครับบ้านแตกไปแล้วครับโอ้โห Royal Champion เก็บบ้านไปได้ Queen ก็ต้องมาเจอกับเครื่องยิงหินนะครับ ตรงนี้ Warden ก็กำลังจัดการป้อมพ่อมด Royal Champion ผมก็ตายไปแล้วครับ ตรงนี้เรายังมีแม่มดกับ Queen อยู่ครับ ข้างนอกก็มีเจ้า Barbarian กับ โครงกระดูกน้อยครับ เรายังไหวอยู่ครับเรายังมีฮีโร่2ตัวครับ Queen กับ Warden แล้วก็มียูนิคอร์นคอย heal อีก ตานี้น่าจะเก็บได้ไม่ยากครับ เหลือแต่ปืนใหญ่ครับโอ้โหปืนใหญ่พังไปแล้วครับ ทีนี้ก็เก็บที่เหลืออย่างง่ายได้เลยครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว กองทัพเราเยอะมากเลยครับทั้ง ธนูแล้วก็โครงกระดูกครับโอ้โหมากันเต็มไปหมดเลย เก็บไปเรื่อยๆครับถึงคลังทองคำแล้ว คลังทองคำไปแล้วครับทีนี้ก็เหลือโรงทหารอย่างเดียวแล้วครับ นั่นนะครับโจมตีไปแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้ก็ทำได้ 100% 3 ดาวครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตรทหารยักษ์แม่มดปาหินนี้ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับ เริ่มแรกเพื่อนๆก็อาจจะ เปิดทาง ซ้ายขวาก่อนครับ รวมถึงตรงกลางด้วย ก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดหรือไม่ก็ ยากระโดดครับ เราต้องกระจายทหารออกให้มากที่สุดครับ ถ้าเกิดเรากระจุกเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย เวลาเราไปเจอพวกคลื่นยิงหินหรือว่าเสาล้อหลายเส้นเนี่ย ทหารเราที่เราปล่อยไปเยอะๆเป็นกลุ่มอ่ะ มันจะโดนเก็บจนหมดครับ ก็ถ้าเกิดเจอเสาลาวาหลายเส้นหรือว่าคลื่นยิงหินก็ใช้ยาแช่แข็งแช่ไปก่อนครับ หรือว่าถ้าพกยาฮิวมาด้วยก็ใช้ยาฮิวช่วยฮิวครับ พยายามรักษาทหารให้เยอะที่สุดครับ ก่อนที่ทหารจะไปถึงบ้าน ก็หลังจากนั้นพอทหารถึงบ้านแล้วเราก็เก็บได้ตามสบายเลยครับ ใช้ยาแช่แข็งแล้วก็ส่ง Royal Champion เข้าไปช่วย หรือว่าถ้าบ้านอยู่ริมๆหน่อยเราก็จะใช้เป็น รถท่อนซุงแทนครับ มันก็จะเปิดกำแพงให้ทหารเราไปถึงบ้านให้ได้ หรือว่าทหารเราตาย หมดก่อนถึงบ้านก็ใช้ Royal Champion มาช่วยเก็บครับ ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ เล่นง่ายเล่นสนุกดีครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกแล้วก็นำไปปรับใช้กันดูครับ ตามสไตล์เพื่อนๆ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์ก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็ขอให้เพื่อนๆทำ3ดาวได้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ